โลกร้อนค่ะกำลังทำให้เชื้อราตัวใหม่ระบาดหนักเลย ดื้อยาต้านเชื้อเกือบหมด และก็กำลังระบาดในสหรัฐอเมริกาถึง หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้จะทำให้เรากลายเป็นซอมบี้เหมือนในซีรีส์ The Last of Us ไหม และมันเกี่ยวข้องกับโลกเดือดยังไง เดี๋ยว Keep the World จะเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนไปรับชมเรื่องราวทั้งหมด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Spring News ให้ด้วยนะคะ Candida auris ค่ะ เป็นเชื้อราประเภทยีสต์ชนิดหนึ่ง ที่สามารถแพร่เชื้อสู่มนุษย์ได้ เป็นเชื้อโรคที่อุบัติใหม่ ซึ่งตอนนี้พบการติดเชื้อแล้ว สามสิบสี่ ประเทศทั่วโลก รวมถึงในไทยด้วย แต่ว่าการค้นพบที่ไทยเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันเก้า นะคะ ตอนนี้ยังไม่พบการติดเชื้อใดๆในปัจจุบันค่ะ Candida auris ค่ะ ตรวจพบครั้งแรกในปี สองพันเก้า นะคะ บางแหล่งข่าวเนี่ยก็บอกว่ามันมาจากหญิงวัย เจ็ดสิบ ปีที่ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ เธอมาด้วยอาการหูอื้อ และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีผู้ป่วยที่มีลักษณะอาการคล้ายๆเดียวกับเธอเนี่ยผุดขึ้นมาหลายร้อยรายเลย บางแหล่งข่าวก็บอกว่ามันเกิดขึ้นครั้งแรกใน สาม ประเทศจากคนละมุมโลกค่ะ นั่นก็คือเวเนซุเอลา อินเดีย และก็แอฟริกาใต้ และมันก็แพร่ไปยังสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบสาม ค่ะแต่ในปัจจุบันค่ะมันยังคงทำหน้าที่แพร่เชื้ออย่างต่อเนื่อง เพราะล่าสุดศูนย์ควบคุมโรคติดต่อสหรัฐเผยว่าในปีที่ผ่านมาค่ะสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับการระบาดของเชื้อราดื้อยาตัวนี้อยู่ โดยพบตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วกว่า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เคส ถือเป็นอัตราการระบาดเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ผลที่ร้ายแรงของเชื้อราชนิดนี้ค่ะ คือมันสามารถทำให้คนเสียชีวิตได้ เพราะมันสามารถแพร่จากคนสู่คนได้นั่นเองค่ะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ร่างกายเนี่ยมีแผลติดเชื้อ ก็จะเพิ่มโอกาสความเสี่ยงในการเสียชีวิตได้มากถึง สามสิบถึงเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วเราจะสังเกตได้ยังไงว่านี่คือ Candida auris ตามรายงานค่ะบอกว่ามันมักจะมีอาการของหูอักเสบ เราก็จะรู้สึกว่ามีเสียงอู้อี้อยู่ในหู มีอาการคลื่นไส้มีไข้ หนาวสั่น เหงื่อออก รู้สึกเพลีย และที่สำคัญคือร่างกายค่ะมีแผลติดเชื้อ สังเกตได้ง่ายๆเลยค่ะ โดยมีรอยแดงๆบริเวณที่บาดเจ็บ มีหนองสีเหลืองหรือว่าสีส้มไหลออกมา และที่สำคัญคือมันทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะสามารถถูกวินิจฉัยได้ด้วยการตรวจเลือดเท่านั้นค่ะซึ่งจากการศึกษาวิจัยที่ลึกลงไปกว่านี้ค่ะ เผยว่าการแพร่ระบาดของเจ้าเชื้อราตัวนี้เนี่ยที่มันกำลังแพร่ระบาดมากขึ้นในช่วงนี้ มันเกิดขึ้นมาจากสาเหตุหลักก็คือสภาพอากาศของโลกที่ร้อนขึ้นนั่นเองค่ะ ดอกเตอร์คนนี้ค่ะเป็นนักระบาดวิทยาเชื้อราจากมหาวิทยาลัย Johns Hopkins University ค่ะบอกว่าโดยปกติแล้วค่ะมนุษย์และก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยจะมีอุณหภูมิร่างกายสูงเกินกว่าที่เชื้อราจะเจริญเติบโตได้แต่จากอุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้นทำให้เชื้อราปรับตัวให้ทนกับความร้อนได้ดียิ่งขึ้น จนสุดท้ายค่ะเชื้อราสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดด้านอุณหภูมิในร่างกายมนุษย์ได้ เรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์และก็ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเนี่ยก็กำลังเร่งศึกษาวิจัยอยู่นะคะ เพื่อสร้างยาต้านที่ทนทานมากพอ แล้วก็เพื่อแข่งกับเจ้าเชื้อราตัวนี้อยู่ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ อนาคตก็คืออนาคตมันไม่แน่ไม่นอน เราไม่อาจจะเดาได้ว่ามันจะมีเชื้อโรคตัวไหนอุบัติขึ้นมาแบบไหน แล้วก็จะเร็วเท่าไหร่ แข็งแรงแค่ไหน อันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ทราบเลยนะคะ นั่นจึงเป็นเหตุผลค่ะที่เราจะต้องมีการวิวัฒนาการที่ล้ำหน้ากว่าสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอรวมถึงการขุดหาเชื้อโรคใหม่ๆที่อยู่ใต้น้ำแข็งเพื่อนำมาศึกษาหาวิธีป้องกัน เรื่องนี้ก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกปลาได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวสิ่งแวดล้อมทั่วโลกได้ทุกช่องทางของทาง Spring News และเว็บไซต์ สปริงนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ Keep the world เมื่อโลกไม่ได้หยุดพัก เราจึงต้องรักโลก